ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ตามข้อตกลง ครั้งที่ 1 ผู้ขอรับการประเมิน นางฐิติมาภรณ์สมบัติบูรณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาสี กลุ่มเครือข่ายมหาธาตุเจดีย์ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ประวัติการศึกษา ประวัติการทำงาน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะ ชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาสี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนบ้านนาสี เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 68 คน จำนวนบุคลากร รวมผู้บริหารทั้งหมด 6 คน วิสัยทัศน์ ภายในปี 2567 มุ่งจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างเท่าเทียม ผู้เรียนมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา และสมรรถนะที่จำเป็น มีทักษะและศักยภาพในการใช้เทคโนโลยี ดำรงชีวิตอย่างมีความสุข บนพื้นฐานของความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แนวคิดการบริหารจัดการสถานศึกษาด้วยเทคนิค W Smart Model Win Smile Mindset Academic Reformation Team มีองค์ประกอบของการบริหารงานตามรูปแบบเทคนิคกระบวนการดังนี้ W Win ชัยชนะ เส้นชัย เป้าหมาย ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา มีเป้าหมายเดียวกัน คือ คุณภาพ S Smile กัลยาณมิตร บุคลากรในสถานศึกษา ยิ้มแย้มแจ่มใส เต็มใจทำงาน ช่วยเหลือ เกื้อกูล มีความรักเมตตาทั้งกับเพื่อนร่วมงาน ผู้เรียน รวมถึงผู้ปกครองและชุมชน M Mindset ความเชื่อ ทัศนคติที่ดี เชื่อว่านักเรียนสามารถเรียนรู้และพัฒนาได้ เชื่อว่าครูและบุคลากรทางการศึกษาทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประสบผลสำเร็จ Academic ความเป็นเลิศทางวิชาการ ครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดการเรียนการสอนที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ Reformation ปฏิรูปกระบวนการเรียนการสอน พัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องเหมาะสมกับชุมชนและสังคม ต่อยอดไปสู่มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการองค์กร โครงสร้างการปฏิบัติงานอย่างเหมาะสม และพัฒนาทักษะที่จำเป็นในอนาคตให้ทั้งครูและผู้เรียน ทีม การทำงานเป็นทีม ร่วมกันคิด ร่วมกันทำ เครือข่ายความร่วมมือทั้งจากครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน หน่วยงานภายนอกทั้งภาครัฐและเอกชน โรงเรียนบ้านนาสีมีขั้นตอนการดำเนินงานบริหารในรูปแบบ PDCA เพื่อให้การบริหารงานมีประสิทธิภาพ ครบวงจร และมีสัมฤทธิ์ผลตามองค์ประกอบทั้ง 5 องค์ประกอบ องค์ประกอบที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ตัวชี้วัดที่ 1.1 พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ วางแผน ตรวจสอบ ทบทวน จัดทำ และพัฒนาหลักสูตรประสานงานวิชาการ และนำหลักสูตรไปใช้ให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะ และการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนากลยุทธ์พัฒนาศักยภาพผู้เรียนแบบองค์รวม โดยใช้โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โครงการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพ โครงการพัฒนาหลักสูตร โครงการพัฒนาส่งเสริมความเป็นเลิศของนักเรียน โครงการพัฒนาและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้
นออานา ตออาตา
1.2 ปฏิบัติการสอน พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีความพร้อมในการดำรงชีวิตในปัจจุบันและอนาคต 1.3 การส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดและสร้างนวัตกรรมได้
ไม้สระอะ
1.4 การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน สร้างและสนับสนุนให้สถานศึกษาเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ 1.5 การศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์ และวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา 1.6 จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา เพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบตัวชี้วัดที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 บังคับบัญชา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และบุคลากรในสถานศึกษา และบริหารกิจการของสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบและข้อบังคับ 2.2 การบริหารงานบุคคล บริหารงบประมาณ และบริหารทั่วไปของสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และเป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยมีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านการบริหารทั่วไป เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี จัดทำคำสั่งการปฏิบัติงาน มีแผนและคู่มือในการปฏิบัติงานแต่ละด้านอย่างชัดเจน 2.3 ส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา ให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ โดยเน้นการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ หรือภาษาต่างประเทศอื่น และทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม 2.4 การบริหารกิจการผู้เรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้มีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ด้านการบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน สถานศึกษามีสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน มีการประชุมชี้แจงบุคลากรมอบหมายงาน มีคณะกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามและประเมินผล มีการรายงานผลการดำเนินการ และนำไปปรับปรุง 2.5 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนาการดูแลช่วยเหลือนักเรียนเพื่อส่งเสริม พัฒนา การป้องกัน และแก้ไขปัญหา เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจที่เข้มแข็ง คุณภาพชีวิตที่ดี มีทักษะการดำรงชีวิต และรอดพ้นจากวิกฤตทั้งปวง ดำเนินงานดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ มีขั้นตอนชัดเจน พร้อมทั้งมีวิธีการและเครื่องมือที่มีมาตรฐาน มีคุณภาพ และมีหลักฐานการทำงานที่ตรวจสอบได้ โดยมีครูประจำชั้น ครูที่ปรึกษาเป็นบุคลากรหลักในการดำเนินงาน โรงเรียนมีการจัดให้มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน โดยครูที่ปรึกษาร้อยละ100 จัดการประชุมผู้ปกครอง ภาคเรียนละ1ครั้ง
2.6 ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของกรรมการและเลขานุการของคณะกรรมการสถานศึกษา
ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดทำวาระการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา จัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อรายงานผลการดำเนินงานและวาระเร่งด่วน แนวทางความร่วมมือวางแผนในการบริหารจัดการศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนมีเครือข่ายผู้ปกครองคอยสนับสนุนช่วยเหลือ และมีแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน ผู้เรียนได้รับการจัดสรรทุนการศึกษา ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมจิตอาสาและวัฒนธรรมท้องถิ่น องค์ประกอบที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐานเพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน ข้าพเจ้าบริหารจัดการสถานศึกษาโดยริเริ่มพัฒนา กลยุทธ์ เครื่องมือ ตลอดจนนวัตกรรมการบริหารเชิงรุก ในการพัฒนาสถานศึกษา อันส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า 3.2 นำนโยบาย แผน กลยุทธ์ ในการพัฒนาสถานศึกษาไปปฏิบัติ ส่งเสริม สนับสนุน กำกับและติดตาม ให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนที่กำหนด 3.3 สร้างหรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพในอนาคต 3.4 สร้างการมีส่วนร่วม การทำงานเป็นทีมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน องค์ประกอบที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชนเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ข้าพเจ้ามุ่งริเริ่มพัฒนาโดยกำหนดกลยุทธ์ระดับทรัพยากร เครือข่าย และความร่วมมือเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา โครงการจัดระบบการให้บริการสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น โดยมีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชน มีการใช้เครือข่ายในการระดมทรัพยากร และความร่วมมือจากภายนอกสถานศึกษา และสถานศึกษาได้รับประโยชน์จากเครือข่ายความร่วมมือ มีสัมพันธภาพที่ดีระหว่างโรงเรียนและชุมชน องค์ประกอบที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา และความรอบรู้ในการบริหารงานให้สูงขึ้น 5.2 มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และการจัดการศึกษา 5.3 การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา 5.4 สร้างและสนับสนุนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ 1. ด้านคุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนได้รับการพัฒนาศักยภาพจากการนำความรู้ สนองต่อนโยบาย เรียนดีมีความสุข 2. ด้านครูและบุคลากรในโรงเรียน ครูได้รับการพัฒนาศักยภาพ ได้รับการส่งเสริม สนับสนุนให้มีการพัฒนาตนเอง ด้านวิชาชีพที่สูงขึ้น 3. ด้านสถานศึกษา ได้รับการพัฒนาด้านกายภาพ อาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อม ตามนโยบาย โรงเรียนสวย ห้องเรียนงาม ห้องน้ำสะอาด และสุขาดีมีสุข
สุขาดี
มีความสุข
สำหรับโรงเรียนของพวกเรา
ได้ปรับปรุงห้องน้ำใหม่ให้น้องๆอนุบาลค่ะ
ไปดูกันเลย
ในการประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ตามข้อตกลง ครั้งที่ 1 ในครั้งนี้ ผู้รับการประเมิน ขอขอบพระคุณผู้ประเมิน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู บุคลากร ผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง นักเรียน องค์กรชุมชน องค์กรศาสนา ตลอดจนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ด้วยความเคารพเป็นอย่างยิ่งค่ะ